สวัสดีครับ เที่ยวแป๊บๆในแบบฉบับเที่ยวแป๊บเดียว วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปล่อกันในที่ลับๆเฮ้ไปลับกันในที่ล่อๆแฮ่ไปที่ลับๆล่อๆวู้ แต่มันก็ลับจริงๆเลยครับ กับร้านกาแฟสไตล์แคมปิ้งที่ตอนนี้กำลังอินเทรนด์แถมยังมีเนื้อเด็ดๆ เอาไว้ให้ดูดเอาไว้ให้ดมให้เอาไว้ให้กินกันอีกด้วย กับบรรยากาศติดริมแม่น้ำปิงต้องที่นี่เลยครับ 123Glamp แวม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 บรรยากาศจะชิลแค่ไหนแล้วร้านกาแฟจะแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรต้องไปดูกันครับกับเที่ยวแป๊บเดียว
สวัสดีคุณผู้ชมครับเที่ยวแป๊บเดียวไอ้เหี้ยมายาลาบเที่ยวแป๊บเดียววันนี้ครับเราอยู่ในบรรยากาศแบบท่ามกลางป่านะฮะแล้ววันนี้เนี่ยผมนัดกับผู้ชายคนหนึ่งไว้นะครับพี่เต้เขาเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการทำเนื้อสโมกนะครับแล้ววันนี้ผมนัดพี่เต้ไว้เขาจะพาผมเนี่ยมาดูแบบที่แบบแคมปิ้งดีๆอุปกรณ์แพงๆกินเนื้ออร่อยๆพาคุณผู้ชมมาดูด้วย ตามมาฮะ ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมา ผู้ชมครับเราเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าในการแคมปิ้งเนี่ยเราจะเจอนะครับ
ยกมือไหว้กับพี่
นี่ผมขนลุกเลยนะคุณผู้ชม
มดด้วย
น่าจะเป็นแมงบ้องหยอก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 ที่ก็อยู่ตรงนู้นพวกหานี่ก็พากูเข้าป่าอะไรของมึงเนี่ยตอนนี้ฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปที่123 แกรมปิ้งครับประเด็นคือกูออกไปยังไง
จะไปเที่ยวเชียงใหม่หาดใหญ่ลำปางเดินทางไปพิจิตร
เฮ้
เฮ้ยยังไงแล้วโจ
ย นี่พี่เต้ที่วัดนัดไว้โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ด้านหลังนู่นพี่หนึ่งใช่ไหม
ครับผมพี่หนึ่ง
พี่หนึ่งสวัสดีครับนี่คุณจ๋าด้วยวันนี้ครับเที่ยวแป๊บเดียวมาเยือนที่นี่123
ครับ
Glamping ผมพูดถูกไหม123 แกรม
แกรม แกรมสำเนียงเป๊ะมาก
แกรม
เละตุ้มเป๊ะไปหมด
วันนี้มาถึงปุ๊บเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกผู้ชมไว้ว่าเราเนี่ยนัดกันมาจะทานเนื้อ
เอานี่คุณนัดผมอ่ะ
อ้าว มีอะไรกินบ้างวันนี้
วันนี้ครับวันนี้เป็นไก่ลมควัน roast beef
เฮ้ย
roast นี่ไม่ได้แปลว่ากุหลาบนะคือการอบ
ถนนนะดิ
อ่ะผมเพิ่งบอกมึงไปตะกี้ว่าเป็นไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ แล้วก็เป็นพวกเมนูเบอร์เกอร์ต่างๆแต่ว่าไส้ในเนี่ยมันจะเป็นมี pulled pork ก็คือหมูฉีก จะเป็นช่วงหัวไหล่
อ่ะ ให้ความรู้ผู้ชมนิดหนึ่งนะครับหลายคนที่บอกว่าอาจจะไม่เคยได้ยินคำว่า pulled pork นะครับ
อ่ะ
pool นั่นคือสระว่ายน้ำ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะ pork นั่นคือหมูเป็นหมูที่
ใช่ครับเป็นหมูไปลงไปว่ายน้ำอะไรล่ะ
ว่ายน้ำ
หมูเนี่ยคือแบบมันดึงคือฉีก
อ๋อเหมือนเวลาเปิดประตูอะไรอย่างงี้พุชผักพูดึงไง
เป็นหมูฉีก ไม่อ่ะคล้ายๆคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
พูดึง แต่นี่คือฉีกหมูออกมาอย่างงี้
ใช่ฉีกหมูครับผมเพราะว่าหมูเนี่ยเราจะไปอบลมควันเนี่ยประมาณ8ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
พอ 8ชั่วโมงเนี่ย texture ต่างๆความเหนียวเนี่ยมันจะไม่มีแล้วเราสามารถฉีกมาเป็นชิ้นๆได้เลย
อ๋อหรือถ้าแบบว่าภาษาไทยเรียกแบบว่าเป็นหมูชาปนกิจอะไรอย่างงี้ได้ไหม
แล้วก็มีกลิ่นหอมควันด้วย ครับ อันนั้นเผาหมูหมูตายอะไรเนี่ย ครับ
นี่พี่หนึ่งกำลังทำอะไรฮะเนี่ย
ไอ้ทำแซนด์วิช
อันนี้แซนด์วิชชีสเบค smoke bacon
smoke bacon ทำไมต้องเอากระทะทับกระทะด้วย
แล้วมี อันนี้ต้องให้มันแบบว่าแนบกับกระทะเพื่อจะให้แบบความแบบมีความ crispy ในตัวหน้าขนมปัง
อ๋อมือได้ไหมใช้มือเปล่าๆกดได้ไหม
ลองดีครับ
เดี๋ยวรอกินเลยดีกว่านะเอางี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆตรงนี้ก่อนเดี๋ยวกลับมาน่าจะได้กินได้ชิมกัน
ได้ครับ ครับได้
นะครับตรงนู้นเห็นมีร้านกาแฟ
ครับ อ่ะถูกต้องอาร์ติซานครับเจอเลยครับ
ไปได้ครับ อาติซาน
อาร์ติซาน
เฮ้ยกาแฟอาติชาน
ซาน บ้าบอ
เฮ้ยกาแฟอาติซานคุณผู้ชม
ไปลอง
ไป แล้วบอกด้วยว่าบาริสต้าที่นี่แนวหน้าตาดีน่าจะทางเดียวกับเราสวัสดีครับนี่คือกาแฟอาติซานอะอยากกินให้มันชื่นบานก็ต้องมาที่นี่123 แกมปิ้งพวกเราจะมานอนกิ้ง ไม่มีใครสนใจอะไรกูเลยอะ รออีกสักทีเป็นตลกอย่าไปท้ออ่ะนี่คือกาแฟอาติซานกินแล้วจะเบิกบานหัวใจกินแล้วจุกรูจุกรูไอ้ยี่เยยี่เย
ไม่มีใครสนใจ
ก็เหมือนเดิมอ่ะกาแฟเจ้าที่สงสัยต้องคุยกับวิชาการว่ะไม่แซบแว่
แต่ว่า
อ๋อ เนี่ยเหมือนยุ่งๆกันอยู่เลย
ถ่ายรายการปิดโทรศัพท์
เอ้ยไม่รายการเราสดเลยรับตรงนี้เลย
โทรรับ
สวัสดีครับพี่เด่นครับ
พี่เด่นไหนวะ
อ๋อพอดีผมไม่อยู่บ้านแล้วพี่เด่นพี่ครับผมถ้าราคาขึ้นช้อนขายไปได้เลยนะพี่
รับจัดหรอ
ปลาดุกตักขึ้นกระชังเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุยกับพี่ได้นะ
ได้
ชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไร
ครับ ตังครับ
ชื่อตัง
ตัง
ตังเอ้ยนั่นสุเมะเดอะปัง
อ๋อ
นี่น้องตังน้องตังน้องตังเป็นบาริสต้าเขาเรียกบาริสต้าใช่ไหม กาแฟอาร์ติซานต่างจากที่อื่นยังไง
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเราเลือกเมล็ดมาให้ลูกค้ามากกว่าครับ
คือว่ากว่าจะได้แต่ละแก้วเนี่ยเลือกทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ด
หมายถึงว่าเลือก
แก้วหนึ่งไม่ชงมา 4-5 ชั่วโมงเลยใช่ไหม
รสชาติมากกว่าครับ
เรื่องรสชาติ
ใช่ครับ
signature ของกาแฟอาร์ติซาน
ที่นี่จะมีเป็นเมนูใหม่2ตัวครับเป็น sparkling ครับกินแล้วก็มีตัวหนึ่งเป็นส้มอีกตัวหนึ่งเป็นใส่มะนาวครับ
ครับ เอาหนึ่งแก้ว sparkling
ได้ครับ
ครับผมมีใครเคยทักว่าหน้าเหมือนเลซี่ล็อกซี่ไหม
ไม่เคย
อยู่ใน warm light กันกลางในเช้า
โอเคครับได้
ไม่เคยเล่นโซเชียลเลยมึง รู้จักไหม TikTok อ่ะ
ไม่เล่นหนัง
ไม่เล่นใช่ไหม TikTok เล่นอะไรทุกวันนี้ไฮไฟ
เป็นเพิร์ด
แสดงว่ารุ่นกัน รู้จักเฟิร์สเดี๋ยวให้ลองทำมาชิม
จะไปเที่ยวเชียงใหม่หาดใหญ่ลำปางเดินทางไปพิจิตรไปพิชิตเมืองจันทร์อีกวันไปภูเก็ตเดินสายไปสงขลาจิบชาที่ปัตตานีกินกะหรี่ที่มวกเหล็กไปยินแขกที่เมืองแพร่นั่งแพที่เมืองกาญไปบุกบานที่เมืองชลไปจคนเมืองเพชรคุยกันเสร็จไปลพบุรีกินบะหมี่ที่ชัยนาทไป
ไก่ลมควัน
ไก่ลมควันดูไม่แบบเอาตลกได้แบบเปิดออกมาแล้วเป็นกระต่ายอะไรกันไม่เอานะ
สุราษฎร์ธานี
ไม่ใช่นักมายากลบ้าบอคอแตก
โอ้ยนี่เป็นน่องไก่เลยอันนี้เราใช้ไก่อะไรครับเนี่ย
เป็นไก่ชน
อ๋อเป็นไก่ชน
ครับไก่ชน
มาดูหางดำ
ครับไก่ชนแพ้ปุ๊บจับลงเตาอย่างเดียวเลย รับที่หน้าบ่อนเลย
หน้าบ่อนเลย
ครับผม
ได้ไก่มาแล้วนะฮะเป็นไก่ลมควัน ลมกี่ชั่วโมงนะ4 ชั่วโมง ไม่มานั่งคุยด้วยกัน
สนุกดีคุยอย่างนี้บ้างมันมีมิติไงเป็นไงบ้างล่ะตรงนู้นน่ะ
โอ้ดีดี
ดีดีเก้าอี้นั่งสบายมากเลยเดี๋ยวลองชิมดิ
อ่ะ
นะ ดูว่าคนกินเป็นนี่
อ่า
นะต้องเอาซ่อมจิ้มออกมาจากจานแล้วเอามือข้างนี้ถือ
อ่า อ่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
กินได้เหรอเราไก่อ่ะ
ฮะ
กินได้เหรอไก่อ่ะ
อันนี้ลมควันใช่ป่ะ
ใช่
ถ้าลมควันกินได้
กินได้ไม่ปวดเกา
ไม่รู้เหมือนกัน test สักนิด test สักนิด
เฮ้ย ทุกทีกินไก่ที่ชอบทานซอสอะไรคู่กันเลย
ปกติเนี่ยถ้าเกิดผมเป็นแบบพวกไก่ย่าง5
ครับ
ดาวอะไรเงี้ย
ครับครับ
ก็จะเป็นแบบพวกซอสพริก
อ่า
แต่อันนี้ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่แบบกินไก่ลมควัน
ครับ แต่พูดถึง มีก็มีให้ทานเหมือนกันแต่อย่าให้ทานอย่างนี้ก่อน ใจเย็นใจเย็น
ไก่นะไม่ใช่ช็อกกระจุบลองดูลองดู แต่ส่วนตัว
ของเขาของเขา
เป็นไงนุ่ม
เก้าอี้
ใช่
นั่งสบายเลยนุ่ม
อันดับแรกเนี่ยได้กลิ่นของควันผมอยากทราบมากเลยควันนี่คือควันจากอะไร
ใช้ไม้ลำไย
ไม้ลำไย
ไม้ลำไยครับ
แล้วไม่ใช่ไม้ลำไยธรรมดา
เป็นลำไยอะไร
ลำไยไหทองคำ
อยู่ในเตาอะไรล่ะ
ไง ฟับเลยฟับใหญ่ๆเลยเป็นยูทูบเบอร์ ต้องกินใหญ่ๆ
นุ่ม ไก่นุ่มแล้วอย่างที่พี่โจบอกมันมีกลิ่นของควัน
พูดไปเรื่อย เอากินให้หมดกินให้หมดกินให้หมด
อ่า อ่า
ก็123Glamp
ครับ
นะครับใครที่อยากจะมาพักยังไงนะรายละเอียดเขาให้เช่ายังไงนะ
ทราบข่าวว่าราคาประมาณ 7,900 8,000 ประมาณนี้ผม
มาเป็นหมู่คณะ
ใช่ครับซึ่งจะรองรับได้ประมาณ8ท่านโดยที่แบบไม่ต้องพกอะไรมาเลยนะมาใช้อุปกรณ์
ใช่
Snow Peak ชิ้นที่นี่ได้เลย
สุด
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามีคนมาด้วยเยอะกว่านั้นเยอะกว่า8คนจะให้สะดวกก็เอาเต็นท์มาเองก็ได้คิดค่ากางเต็นท์หลังละ500
ยอด
บาทแค่นั้นเอง
ที่เหลือๆก็สามารถก็มากางเต็นท์ได้
ใช่ ใช่ครับ
หรือถ้าเกิดผู้ชมมาแล้วขี้เกียจจะทำอะไรกินกัน
ครับ
ฝากเพจไว้ด้วยนะครับกับเพจเตาเดี๋ยวขึ้นให้
อ่าฮะ
นะครับนี่เจ้าของเพจ
ครับ
พี่เต้
ใช่เป็นคนที่ชื่นชอบถามก่อนทำไมอยู่ดีๆถึงว่าชอบสโมกนานมากแล้ว
พี่นั่งพี่นั่งพี่นั่ง ไม่นั่งตรงนี้พี่
คืออย่างนี้คุณผู้ชมผมมาสนิทกับพี่เต้มานานมากแล้ว
ครับ
ทำไมถึงชอบเรื่องของการลมควัน
เริ่มมาจากการชอบกินก่อนแล้วก็ลองหาร้านหรือว่าหาเมนูที่แบบเฮ้ยเอาเนื้อมาเป็น base ตัวตั้งเนี่ยเฮ้ยมันทำอย่างอื่นได้อีกป่าวะ
อ่าฮะ
ก็ไปเจอว่าเฮ้ยเมืองนอกเฮ้ยเขาลมควันกันเว้ยแต่ลมควันกัน10
อืม อ่าฮะ
ชั่วโมง12 ชั่วโมงแล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็เลยมาลองดูครับ
ครับ
ก็เนี่ยที่ทำให้เรากินนี่คือฝีมือจากการ
ใช่ อร่อยเลย
ใฝ่รู้ของเขา
ครับ
นะฮะหลังๆเนี่ยพอกินเนื้อบ่อยเข้าบ่อยเข้าเริ่มเบื่อ
ครับ
อืม
เปลี่ยนไปดูดแทน
ไปดูดแทนดูดออกซิเจนแทน
ดูเอาคนดูไม่ได้โง่
ครับดูดออกซิเจน
<laughs> พอดีว่าวันนี้เรามากันแบบว่าฉุกละหุกอะไรอย่างนี้ไม่ได้บอกเขาก่อนถ้าบอกเขาก่อนเนี่ยเขาจะเตรียมกระบอกไม้ไผ่ไว้
ครับ
หมายถึง ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวคนดูไม่ได้
เอาไว้เป็นฟืน
อ๋อ
เอาไว้เป็นฟืน
ก็กูเพิ่งบอกตะกี้ว่าลำไยลำไย
นี่มันจะไปลำไย จบเลยไหม
จบเลยกูว่าแม่งเทปนี้ออกมอบตัว
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าชื่นชอบอาหารรมควัน
ครับ
นะครับก็ฝากติดตามเพจเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างนะครับเพจเตาเข้าไปคอมเมนต์ได้
ใช่ฮะ ใช่
ครับฝากด้วยครับ
เร็วๆนี้เห็นบอกว่าจะมีแบบส่งออกทั่วประเทศทั่วโลกอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ก็ทั่วโลกไม่ขนาดนั้น
เพราะว่าติดโควิด
ครับผมใช่ก็มี
อ่า
เพื่อนอยู่阿拉斯ก้า
阿拉斯ก้ามึงก็กินปูไปดิ แล้วมากินลมควันกูทำไมล่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามกับเพจเตานะครับ
เออ จะไปเหนื่อยมาก
ครับ
แล้วถ้าเกิดเราเนี่ยเที่ยวแป๊บเดียวมีเวลาว่างแล้วก็จะพยายามไปตามกินฟรี
ครับ
ตามมา
เรื่อย
ที่เตา
ครับ
ๆใช่อ่ะเดี๋ยววันนี้
ครับ
เราลากันไป
จริงๆเดี๋ยวมีอีกเมนูหนึ่งเอาเป็น dessert ตอนท้ายนะ
ได้
roast beef ยังไม่ได้
ลาก่อนแล้วเดี๋ยวไปกิน
โอเคโอเคได้
โอเค
วันนี้เรา3คนจะลาไปด้วยเสียงหัวเราะของคุณนุ้ยดีเจนุ้ยดีกว่า
ครับ ครับ ครับ
มาแล้วเที่ยวแป๊บเดียวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะไปเที่ยวเชียงใหม่หาดใหญ่ลำปางเดินทางไปพิจิตรไปพิชิตเมืองจันทร์อีกวันไปภูเก็ตเดินสายไปสงขลาจิบชาที่ปัตตานีกินกะหรี่ที่มวกเหล็กไปยิงแขกที่เมืองแพร่นั่งแพที่เมืองกาญไปบกบานที่เมืองชลไปจคนเมืองเพชรคุยกันเสร็จไปลพบุรีกินบะหมี่ที่ชัยนาทไปสุราษฎร์ธานี